โลกมันมอมเมาเรา นะมันครอบงำความคิดของเราเราจะต้องโอ้เดี๋ยวตื่นเช้ามาอยากได้ไอ้นั่นอยากได้ไอ้นี่อยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่อยากมีโน่นมีนี่ขี้โลภตะพึดหรืออยากฆ่าคนนั้นอยากแกล้งคนนี้อยากแก้แค้นคนนั้นอะไรอะไรเหมือนหนังจีนเนี่ยจะแก้กันตลอด หนังจีนถ้าไม่มีเรื่องแก้แค้นกันมันสร้างไม่ได้ หนังจีน หนังกำลังภายในถ้ามันไม่มีแก้แค้นกันมันสร้างไม่ได้เลยหนังเรื่องนี้เลิก เพราะงั้นมันจะต้องแก้แค้นกันแก้กันจังแก้ไม่เคยจบสักที ตายไปนู่นถึงจะจบ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่โลกีที่มันเป็นจริงแล้วมันก็ทุกข์แล้วมันก็ไม่รู้จักจบ เมื่อใครไปเอาใจไปตามหนังจีนเนี่ย เสียหมด เป็นคนเลวหมดเป็นคนเสียหมดแล้วก็ทุกข์ตลอดกาลนาน นะ เพราะเราก็ไม่เอาแล้วถ้าจะต้องไปจองเวรจองกรรมกรรมกับใครเรื่องอะไรอะไรมันร้ายมันเลวอะไรผ่านมามันก็แล้วไปมันไม่รู้อ่ะ พอรู้แล้วไปจองเวรจองกรรมมา สร้างวิบากผูกพันเป็นเวรานุเวรกันไปทำไมก็เลิกหยุด ใครจะทำร้ายทำลายอะไรเราไปยังไงก็เรื่องของกรรมของเขาเขารับวิบากของเขาอีกมีอีกเยอะ ไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปทำร้ายเขา แต่วิบากที่เขาทำกรรม เป็นวิบากอกุศลของเขาเขาจะได้รับผลของกรรมเอง ไม่ต้องไปทำเขาหรอก เราไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวตัดได้อภัยเนี่ยเรียกว่าอภัย อโหสิตัดได้เลิก ในเรื่องของความโกรธแค้นพยาบาทก็ตามในเรื่องของความรัก รักกันรักกันมากรักกันมารักกันผูกพันโดยเฉพาะรักในมิติที่หนึ่ง เป็นคู่ นะคู่เสพคู่สม คู่จะต้องติดพันกันไปชาติโน้นชาตินี้ชาตินี้ชาติโน้นอะไรก็ไม่รู้ ด้วยความไม่รู้เราก็ไม่รู้จักจบ นะคนเรานี่มีคู่กันไม่รู้กี่คนต่อกี่คน คนเก่าก็ยังไม่หมดคนเก่าก็ยังมีผูกพันในนี้กันก็ยังมีคนใหม่มาอีกเพราะงั้นมันถึงทุกวันนี้มันถึงมีคู่เยอะ เพราะมันไม่รู้จักจบชาติแล้วชาติเล่าชาตินี้มาเกิดเจอกันอีกของเก่าก็เจอกันนะโนนังกันเก่าของใหม่หาใหม่อีกเพิ่มเติมกันอีกปุ้นไม่รู้จักจบทับทวีเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ตั้งหลักตั้งใจว่าแม้จะเป็นคู่เวรคู่กรรมเก่าเราก็จะต้องเลิกต้องละต้องล้าง คนที่สนิทมากคนที่ผูกพันมากก็ลด คนที่ผูกพันน้อยก็ตัดไปเลยตัดตัดตัดมีแต่ตัดกับตัดกับตัดกับตัดไปเรื่อยๆมันจึงจะไปนิพพานมันถึงจะหมดเวรหมดภัยมันถึงจะหมดภาระ ไม่งั้นไม่จบภาระ ไปนิพพานไม่ได้ การไม่มีคู่การไม่มีกิเลสกาม มันไม่ใช่เป็นเรื่องเสียหาย ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ แหมเราก็บกพร่องเราก็เป็นคนขาดเป็นคนไม่รู้จักความสุข ที่โลกเขาสุขมนุษย์เขาสุข อย่างโลกโลกคนนี้โอ้โหถ้ากามตายด้านแล้วจะเป็นจะตายต้องไปหาอยู่หายามาโดบมาอะไรต่ออะไรเนี่ยก็คนเขาหลงกัน แต่พระพุทธเจ้าไม่ได้พาหลงอย่างนั้น พาลดพาละ พาให้ล้างกิเลสให้รู้ว่าในอารมณ์ราคะอารมณ์กาม กามเกี่ยวกับผู้หญิงผู้ชายเกี่ยวกับเรื่องเพศ ก็ต้องลดเบาบางจางคลายลงไป อ่าในจริงเลยว่ามันไม่ดีมันไม่ได้พารุ่งเรืองมันไม่ได้พา เจริญงอกงามอะไรลงในชีวิต มันมีแต่เรื่องที่จะพาเป็นเวรเป็นภัย และก็พาให้เราเป็นภาระหนัก หัวใจเราหัวใจเดียวนี่นะ เรายังเอาใจตัวเองหัวใจเดียวของเราเนี่ยไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลย ทำให้สมใจตัวเองเนี่ยยังไม่ค่อยจะได้เลย หัวใจเราคนเดียวเนี่ย และไปดันเอาใครมาอีกไม่คนหนึ่งก็ไม่รู้ มาเป็นหนึ่งเดียวกับเรานะเธอกับฉันฉันกับเธอเหมือนคนคนเดียวกัน นะจะไปด้วยกันมาด้วยกันตลอดนิรันดร หัวใจเราหัวใจเดียวเนี่ยยังลำบากลำบนขนาดนี้ไปเอาอีกหัวใจหนึ่งมาด้วย เวลเวล คิดให้ได้ เพราะงั้นถ้าเราไม่ลดไม่ลดกิเลสกามกิเลสราคะในตัวเรากิเลสมันมีจริง มันต้องเรียนรู้มีสติสัมปชัญญะมันเกิดขึ้นมาเกิดในเวทนาเป็นอารมณ์เป็นกามารมณ์เป็น กามเวทนาเป็นกามสังกัปปะกามวิตกอะไรขึ้นมาต้องอ่านเนี่ยมันดำริขึ้นมาแล้วมันมีความนึกคิดทางเชิงกามเรื่องเพศเนี่ยเราพูดถึงเรื่องเพศอยู่ก็ตามเรื่องผู้หญิงผู้ชายแค่นี้ พิจารณามันพิจารณาโดยการปรามมันโดยการลดละมันโดยการเห็นโทษอาทีนวะ กามาทีนวะเห็นโทษเห็นภัยของมันให้ได้ว่ามันเป็นโทษมันไม่ได้เป็นรสอร่อยมันเป็นเรื่องน่าได้น่ามีเลย หาเหตุหาผลหาหลักฐานความจริงหาคนที่เป็นตัวอย่างหาคำสอนหาอะไรอะไรมา ทุกอย่างจะหาเป็นอาวุธมาทำให้มันลดละลงไปด้วยปัญญา จะกดข่มบังคับมันไม่ให้มันมีอารมณ์ไม่ให้มีอาการก็กดข่มไป แต่กดข่มไปนั้นมันไม่ถาวร ต้องรู้ด้วยเหตุผลรู้ไปด้วยปัญญารู้ด้วยความเข้าใจความจริงว่าอ๋อลดนี่มันดีอย่างนี้นะอาการกามอาการราคะมันลดลงไปเนี่ยมันเบามันว่างมันโปร่งมันไม่เป็นภาระมันสบาย มันไปทำอื่นก็ได้สร้างสรรค์อะไรอื่นก็ได้ไม่ต้องเสียแคลอรี่ไม่ต้องเสียพลังงานไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องเสียเงินเสียทองไม่ต้องเสียเวลาไปเฝ้าไป งอนไปงอไปต่อรอต่ออะไรอู้ยวุ่นวายใครเจอเหตุการณ์มาแล้ว เสียเวลาเสียแรงงานเสียทุนรอนเงินทอง เฮ้ยเสียอะไรต้องไม่รู้กี่อย่าง เพราะเราเลิกแล้วเราจะ ไม่ต้องไปเสียสิ่งเหล่านั้นแล้วชีวิตของเราจะ เอามาสร้างสรรค์เอาเวลามาทำสิ่งที่เป็นประโยชน์เอาแรงงานมาแรงความคิดแรงกายเอาทุนรอนเงินทองที่ไปถมไปลงนั้นเอามาใช้เป็นประโยชน์ขึ้นมาได้ เราก็จะเจริญเราก็จะสร้างสรรค์อะไรได้มากขึ้น นะไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไป เอ่อเรื่อง อย่างนี้ตัดได้เลยแล้วเราก็เป็นคน อิสระหลุดพ้นไม่ต้องไปติดไปยึดไม่ต้องไปเที่ยวเสียเวลาไม่ต้องไปเที่ยวเสียแรงแรงงาน เอาทุนเอารอนเอาอะไรไปจ่ายกับมันอีกมันจะทุ่นขึ้นมาเป็นเศรษฐศาสตร์บุญนิยมที่ เยี่ยมนอกจากจะอบายมุขที่มันทำให้เราเสียเงินทองเสียเวลา เสียทุนรอนเสียแรงงาน แรงความคิดอะไรก็ไม่รู้ไปเสียเอามามากมายแล้วอบายมุขนะมีแต่พาร่มจมพาเสียหายพาเสื่อมพาโทรม เราหลุดมาได้แล้วแม้แต่กามารมณ์กามคุณก็เหมือนกัน เราก็ต้องมาเรียนรู้ล้างลดละลงไปจริงๆศาสนาพุทธเราเรียนรู้อย่างจริง เห็นกิเลส อ่านกิเลสออกเรียกว่ามีตาใน มีตาในหรือมีญาณ มีญาณทัศนะหรือมีวิชชา วิชาก็คือวิปัสสนาญาณหรือญาณทัศนวิเศษนี่แหละ เรียกในภาษาของพระพุทธเจ้า เรามีญาณเห็นอ่านออกโอ้นี่กำลังเกิดอาการกามกำลังเกิดอาการโทสะพยาบาท เกิดอาการไม่ชอบใจหรือเกิดอาการชอบใจเรียกว่าอิทธารมอนิถารมอะไรพวกนี้ ต้องอ่านอาการพวกนี้ออกมาศึกษาแล้วอ่านจริงๆอ่านแล้วเราก็ต้องพยายามสังวรระวัง มีสังวรประธานมีปหานประธาน มีอนุรักษ์ภาวนาประธานอนุรักษณาประธาน มีสมประธานสี่อย่างนี้เป็นต้น เราปฏิบัติธรรมด้วยโพธิปักขิยธรรมข้อหนึ่งสองสาม สติปัฏฐานสี่สมปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่นี่เป็นต้น เราก็ปฏิบัติจริงๆนะมีสติปัฏฐานดูองค์ประชุมของกายองค์ประชุมของอารมณ์เรียกว่าเวทนา องค์ประชุมของจิตจิตมันมีอะไรมันมีกิเลสผสมอยู่อย่างไรแค่ไหน แยกออกเป็นราคะสะราคะสะโทสะสะโมหะอะไรพวกนี้อ๋อตอนนี้มันราคะกำลังดำเนินการมันกำลังมีบทบาทตอนนี้ราคะมันไม่ขึ้นมันโทสะมันขึ้นมันกำลังมีบทบาทอ่านความจริงให้ออกความจริงตามความเป็นจริง ขณะที่เราอ่านออกพวกนี้เราคือปัญญา คือวิชา คือการรู้ ญาณของเรากำลังได้ฝึกฝนรู้ ไอ้จะรู้โน่นน่ะสีแดงสีเขียวรู้เงินรู้ทองรู้ลาภรู้ยศรู้ ไอ้งานข้างนอกกันน่ะ ตัวตนวัตถุรูปข้างนอกโดยตานอกน่ะมันไม่มีปัญหาเรามันก็รู้อยู่ด้วย แต่ฝึกอ่านอารมณ์ไปด้วยกับการสัมผัสตานอกหูได้ยินเสียงตาได้เห็นรูปจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รส กายสัมผัส โผฏฐัพพารมณ์ต่างๆรู้ และพร้อมกันนั้นเราก็หัดฝึกใจของเราด้วย มันจะซ้อนกันอยู่ไปพร้อมกันมันไม่ได้แยกกันปฏิบัติจิตปฏิบัติธรรมกับการงานกับการรับรู้ ที่สัมผัสแตะต้องด้วย ด้วยทวารทั้งห้าข้างนอก แล้วเราก็อ่านใจเราเนี่ยมันไม่ต้องแยก มันจะอ่านรู้นะมันเป็นเหตุให้เราด้วยสัมผัสไอ้หน้าคนนี้แหมมันอยากฆ่ากันจังเลยเนี่ยนะอ่านใจเราเนี่ยไม่ไม่ดีแล้วนะเนี่ยเกิดอาการอาฆาตเครียดแค้นปฏิฆะ ไม่ชอบใจโกรธอ่านอารมณ์เราให้ได้แล้วระงับ จัดการกับมันนั่นคือการปฏิบัติธรรม ให้เกิดการลดกิเลสในจิตเรียกว่าอธิจิตสิกขา เรียกว่าอธิจิตสิกขา มันจะลดกิเลสลงไปในจิตเรา ตลอดเวลายืนเดินนั่งนอนทำงานทำการไม่ปฏิบัติธรรมของพระพุทธเจ้าไม่ต้องเสียเวลาไปหาที่นั่งสงบแล้วก็ตั้งสมาธิจึงจะทำการอธิศีลอธิอธิจิตศึกขาจะต้องปฏิบัติสมาธิต้องไปนั่งหลับตาไม่ใช่อันนั้นฤาษีธรรมเก่า ของพระพุทธเจ้าในมรรคองค์แปด อ่านให้รู้เลยว่าเรากำลังคิดอะไรเรากำลังพูดอะไรเรากำลังกระทำอะไรอยู่กัมมันตะเรากำลังทำอาชีพอะไรอยู่ อ่านจิตใจไปพร้อมกันหมดในขณะคิดในขณะพูดในขณะทำอะไรอะไรมีอิริยาบถอะไรหรือกำลังประกอบอาชีพอะไร เราอ่านไปพร้อมหมดเลยมรรคองค์แปดมีครบสังกัปปะวาจากัมมันตะอาชีวะ มีความพยายามมีสติ ตามที่เรามี ทิฏฐิสัมมาทิฏฐิ แล้วก็ปฏิบัติไป ขัดเกลาเป็นอธิจิตสิกขาลงไปเรื่อยๆจนกลายเป็นสัมมาสมาธิล้างกิเลสออกได้จนกระทั่งเป็นฌานขณะที่กำลังล้างกิเลสนะเราเรียกว่าฌานฌานลืมตา ไม่ใช่ฌานไปนั่งสะกดจิตอย่างนี้ไม่ใช่